ลืมกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมกำลังรอมดอยู่นะครับ มันโอ้โหมันมาเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยครับพวกนี้มันคือมอดของผมที่โหลดมาเราก็กดตรง นี้นะครับ มี อัน Minecraft มีดอลด้วยนะครับ อยากจะพูด เยอะมากเลยนะครับ <coughs> เราจะเลือกแบบนี้เลย แล้วรู้เปล่าครับว่าผม ได้ โหลดมอดมาแล้วนะครับนะโอ้ย ผมได้โหลดมอดมาแล้วผมจะ ทำ present พิเศษ สำหรับช่องนี้นะครับ คือผมจะเอาเซนซอแมนปกติ มาปะทะเชน ซอแมน เอ้ไม่ใช่ปะทะ Skibidi Toilet นะครับ อันนี้เราจะ กดตรงไหนดี จริงๆมันจะมีกากบาทนะครับแต่ผมไม่กดดีกว่า ตรงนี้มันยังไงผมก็คิดว่าซื้อไม่ได้แหละ ผมคิดว่า ไว้ เอ้า นี่มัน present พิเศษตรงไหนครับเนี่ย กล้องผมค้างแล้วโอ้ย โอ้ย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  ทุกคนมันอะไรเนี่ยมันโคตร เป็น present ที่ผมทำมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันระเบิดเละเทะกันขนาดนี้โอ้โห เอ้า present พิเศษตรง ไหนครับ ผมจะไม่ไม่ คิดเลยว่าคลิปตอนนี้มันจะ เกิดขึ้นได้ แต่ว่า ผม เข้าเกมใหม่แล้วกันแต่ผมเข้าเกมใหม่ผมไม่ชอบแบบนี้เลยครับ แต่ ไงผมจะต้องเล่นใหม่อยู่ดีนะครับ เกมนี้ผมจะมาดูว่า คนยักษ์ปะทะคนเอ้ยคนยักษ์ปะทะ Skibidi Toilet เนี่ย ใครจะชนะ ใครจะแพ้ ใครจะชนะ นะครับนะ อันนี้เป็น mod ที่ผมโหลดแล้วก็ เอาไปใช้ ใช้ในใน save นะครับนะ ทำเอาไว้ผมเอาไปใช้ใน save นะครับ แล้วผมเอาอะไรดีนะ อ๋อผมไม่เอาคนยักษ์ ผม ทำไมมันไม่ออกมา เอ้า อะไรกันเนี่ยครับ อ๋อผมเจอนี่นี่และ อันนี้พี่เซนบ้าเลยครับเนี่ย ไม่อาจจะดีนะครับนะ แต่ผมจะเอาซอมบี้เป็น แค่นี้แล้วกันปะทะ เมลอนเลย เมลอน ที่มีการถือ ดาบนะครับนะดาบสีฟ้าแล้วกัน นี่บอกแล้วครับตัวเมลอนเก่งโอ้โห เมลอนยังไงเมลอนก็ไม่รอดนะครับ ต่อไป มีหอกอะไรเคี่ยงมาก็ไม่รู้ ซอมบี้ตายหมดแล้ว เนี่ยครับตายหมดแล้วก็ พี่ของเราเองที่กลับมาอีกครั้ง แถมยังกระทืบกันด้วยแถมพี่เราก็ยังโดนกัด แต่คราวนี้พี่เราไม่โดนกัดครับพี่เราแค่หัวขาด เฉยเองครับ ไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนนี้ผมผมว่ามันเละเทะเกินไปแล้วผมว่า แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ